สวัสดีครับ วันนี้ผมตาแจมนะครับ จะมาปูกระเบื้อง พื้นนะครับ ปูกระเบื้องใหม่ทับกระเบื้องเก่านะครับ จะปูยังไง เดี๋ยวเราคอยไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูช่วยกดติดตามให้ตาแจมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทำยังไงนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเปิดฉากเปิดแนวให้ได้ก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง เราก็จะ ทำความสะอาด พื้นกระเบื้องเก่าของเราให้สะอาดนะครับ ไม่ให้มีขี้ฝุ่น ขั้นตอนที่สามเราก็จะไม่ ราดน้ำนะครับ กระเบื้องเราจะไม่ราดน้ำนะครับ ถ้าเราราดน้ำแล้วปูนกาวที่เราทาลงไป จะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรา ทำเลยนะครับ ครับเราก็จะใส่ปูนกาวไปนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ทาให้ทั่วกระเบื้องเก่านะครับ ครับเพื่อ ให้เวลาเราวางปูนลงไปจะได้ติดนะครับ ปูนกาวนี้ก็จะยึดติดอยู่กับกระเบื้องนะครับ ทาให้ตลอดแนวที่เราจะปูกระเบื้องเลยนะครับ ครับทาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาปูนที่เราจะปูกระเบื้องครับ เททับลงไปเลย ครับเราทาไปเรื่อยครับว่า ปูนกาวจะได้ยึดติดกับกระเบื้องเก่านะครับ ถ้าเราไม่ทา มีสิทธิ์ที่จะ ร่อนได้นะครับ เพราะว่ากระเบื้องเก่าเขาไม่รื้อนะครับ เราเอาให้ปูทับไปเลยเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เพื่อคุณภาพ มาตรฐานเราก็จะเอา น้ำลดซ้ำอีกครั้งนะครับ เพื่อประสิทธิภาพนะครับ นะครับ เราก็จะ เอาน้ำลดปูนกาวที่เรา ไล่ไว้เมื่อตะกี้นะครับ เวลาเราเทปูนเข้าไปจะได้มีความชื้นนะครับ และจะมีความยึดติดดีนะครับ นะครับเราก็น้ำลดไปให้ ชุ่มทั่วๆเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาปูนที่เราจะปูกระเบื้องนะครับ มาเททับเลยนะครับ นะครับ ปูนที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เราก็จะเทลงไปประมาณนี้นะครับ ครับเราก็จะเทปูนไปเรื่อยๆนะครับเทจนกว่าเราจะเต็มที่เรา ปรับ ปูนกาวเข้าไว้นะครับเพื่อไม่ให้ปูนกาวแห้งตัวนะครับ เราก็จะเทไปจนเต็มนะครับ เทปูนเต็มแล้วครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรับปูนให้ได้ระดับที่เราจะปูกระเบื้องนะครับ เราก็จะปรับปูนที่เราเทลงไปนะครับปรับให้ เสมอเสมอที่เราปูกระเบื้องได้นะครับเราจะเขี่ยไปประมาณนี้นะครับ เขี่ยไปให้ได้ระดับเห็นที่ระดับที่เราเทปูนกาวเข้าไว้นะครับวางปูนกาวไว้นะครับเราก็จะ ปรับ ครับเราก็จะเขี่ยปูนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนปรับไปจนกว่าเราจะเสร็จนะครับพอปรับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาวาง กระเบื้องนะครับ ครับตอนนี้เราก็ปรับระดับปูนที่เราจะปูกระเบื้องครับเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอากระเบื้องมาวางเลยนะครับทากาวก่อนครับก่อนที่เราจะปูกระเบื้องเราก็ทากาวนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำลด ให้ที่เรา วางไว้ให้ชื้นสักหน่อยครับเดี๋ยวเราจะเอา น้ำลดนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพของปูนมีความชื้น นะครับ เราจะวางกระเบื้องเราก็ต้องทากาวก่อนนะครับ เราจะทากาวให้ทั่วกระเบื้องนะครับ เราก็จะ ค่อยเอาไปวางกับ แนวที่เราหาไว้นะครับ ครับปูนกาวที่เรา เอามาทาก็เป็นปูนกาวที่เรา ทากับกระเบื้องเก่านะครับเพราะว่าปูนกาวนี่ใช้ปูนกาวที่มีคุณภาพในการยึดเกาะนะครับ ปูนแบบธรรมดาก็ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะอยู่ไม่นานนะครับเราต้องใช้ปูนที่ มีคุณภาพ ในการยึดเกาะ แน่นๆนะครับ ถ้าเราใช้ปูนกาวไม่มีคุณภาพ มันก็จะอยู่กับเราไปไม่ได้นานนะครับ ครับเราก็จะทาให้ทั่วกระเบื้องที่เราจะไปวางนะครับ ครับตอนนี้เราก็ปูเสร็จแล้วนะครับหนึ่งแถวนะครับ ที่เราทำเขาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ พอมีประโยชน์ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาแจมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ